เอาล่ะทุกคนสวัสดีครับผม Last นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว figure My Hero ครับ ของมิโกะนะครับ ค่าย Kotobukiya นะครับ เป็น figure ใน line up เอ่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็เป็น figure ขนาด หนึ่งต่อแปด สเกลนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกเรามาชม Art Box ก่อนเลยนะครับ รูป Art Box ทั้งหมดนะครับ ที่ผมถ่าย insert ให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว ส่วนข้างในนั้นจะมีไฮไลท์เป็นคล้ายๆไดโอรามาเล็กๆนะครับ เป็นภาพนะครับ เป็นฉากนะฮะ ที่เป็นกระดาษอยู่ข้างในนะครับ เอาละมา เรามาต่อด้วยการรีวิว figure กันเลยดีกว่า โอเค พอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ figure ของมิโกะนะครับ สเกลหนึ่งต่อแปดนะครับ ความสูงจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ถึง สามสิบ นะครับ ถ้ารวมผมด้วยก็ประมาณ สาม เกือบๆ สามสิบ นะครับ ก็ตรงนี้ข้อควรระวังคือ ตรงเส้นผมนะครับ ไปตรงใบหน้านะครับ ตรงเส้นผม เห็นไหมครับ ตรงเส้นผมนะครับ คิ้ว ไม่ใช่คิ้วสิ หางตานะครับ เป็นพลาสติกแบบ พี วี ซี แบบกึ่งๆแข็งนะฮะ ซึ่งโคตรคมนะครับ อันตรายมาก โดยเฉพาะเวลาไปโดนแล้วมันมีโอกาสหักสูงมากนะครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียด detail ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่เราจะให้ดูฐานก่อนเลย อันนี้คือ detail ฐานนะครับ เป็นแบบนี้เลย เป็น texture หินนะครับ ลงสีมาแล้วประมาณนึงนะครับ ก็ถ้าใครไม่พอใจก็เอาไป custom ต่อได้เลย หรือเอาไป paint สีต่อได้อีกนะฮะ โอเค ต่อมาเรามาดูเรื่อง detail และรายละเอียดลึกๆกันเลยนะครับ detail รายละเอียดลึกๆ อันนี้คือส่วนของใบหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ดวงตาชัดเจนนะครับ detail มาครบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพลิกให้ดู นี่ รอยต่อก็จะมีบ้างนะครับ รอยต่อก็จะมีส่วนของตัวตรงใต้คอนะครับ ก็จะเห็นรอยต่อนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพ insert ให้ดูนะฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังต่อ ด้านหลังก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านใต้นะฮะ ด้านบนก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมค่อนข้างที่จะสยายกว้างเป็นพิเศษนะครับ ก็ ท่านใดจะเก็บ figure ตัวนี้ก็ดูตู้เก็บดีๆนะครับ อย่าให้มันไปเกี่ยวอะไร เพราะว่าเส้น เพราะว่าตรงโคนผมหรือปลายผมเนี่ย มันค่อนข้างที่เป็นพลาสติกแข็ง ซึ่งนั่นหมายความว่ามันค่อนข้างที่จะหักง่ายนะ ต่างจากวัสดุ พี วี ซี แบบนิ่มนะฮะ อ่ะ อันนี้ลืมบอกไปนะครับ figure ตัวนี้ทำมาจากวัสดุ พี วี ซี บวก เอ บี เอส นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ มันไม่ทนต่อความร้อนนะครับ ซึ่งห้องใครร้อนๆนี่ก็อันตรายนิดนึงนะ ก็พยายามแบบเปิดให้อากาศมันถ่ายเทหน่อย เพราะว่า ท่า action ของ figure ตัวนี้เป็นท่า action แบบ พิสดารนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะกระโดดอยู่ จุดยึดมันจะมีสองจุดนะครับ คือ ตรงเท้า นะครับ ปลายเท้าตรงนี้เลย เดี๋ยว นี่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงมือตรงนี้นะครับ สองจุดนะ เป็นจุดเล็กๆสองจุดนะ ก็ระวังดีๆ ระวังมันงอนะฮะ เพราะว่า figure ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเอียงไปทางด้านซ้ายนิดนึง อีเอียงไปทางด้านซ้าย แต่ว่าตัวเราตัวของ figure นะ มันจะมีอาการเอ็นๆไปทางด้านขวานิดนึง ถ้าตั้งไม่ดีนะ ก็ระวังไว้ด้วย ส่วนมือตรงนี้ไม่ได้แตะอะไรนะครับ เป็นช่องว่างๆ space ว่างๆ ตรงนี้นะฮะ เอาล่ะ ส่วนต่อมานะครับ เราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง งานของ Kotobukiya นะครับ ซึ่ง figure Ichiban Kuji ที่มาเปรียบเทียบผมจะเป็นตัวนี้นะครับ มิโรโกะนะครับ Top ไฟว์ Hero นะฮะ นี่ ตัวนี้ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดหรือหนึ่ง ต่อแปดนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่งต่อแปดสิครับ หนึ่งต่อสิบสองหรือหนึ่งต่อสิบนี่แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้ก็ ช่วย คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ detail งานรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ใบหน้าคมนะครับ นี่นะ มีคิ้ว มีหางตาเหมือนกันนะ คิ้วสีขาวเหมือนกัน หางตาสี ข้อแตกต่างระหว่างสองงานนี้คือตัวเส้นผมจะมีความอ่อน เห็นปะ นี่ ผมจับ ผมจับดัดเล่นได้เลย นี่ เห็นไหม นี่ นี่ฮะ ส่วนในเรื่อง detail นั้นก็ตามราคานะครับ อันนี้ผมลืมบอกเรื่องราคาไปเลย ราคาสองตัวนี้ต่างกันประมาณ สี่พัน กว่านะครับ มิรุโกะ Ichiban Kuji ตัวนี้ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้ครับ แล้วแต่ ร้านที่จะปล่อยขายนะ เพราะว่า figure ตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มหายากขึ้นแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากซื้อก็สอยได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าผมเจอนะ Detail ก็จะประมาณนี้นะ ส่วน งานของ ค่าย งานของค่าย Kotobukiya นะครับ ก็จะเป็น งานที่ราคา upscale สูงขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ประมาณ ห้าพัน บาทถึง หกพัน นะครับ แล้วแต่ร้านค้านะครับที่จะขาย ส่วนตัวนี้ผมสั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ร้านค้าไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบสเกลแล้วก็ detail นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ insert มาให้ทุกคนดูนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เอาล่ะ มาถึงบทสรุปกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับ figure ตัวนี้นะครับ ผมให้คะแนนไปที่ เก้าจุดแปด เลยนะ สำหรับราคาที่ได้ แล้วก็ detail ที่ได้เปรียบเทียบกันกับ เอ่อ งานแบบปกตินะครับ ก็ ใครที่สนใจอยู่ก็ซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนมันจะเริ่มหายากแล้วนะครับ ก็ รีบๆซื้อกันนะครับ เผื่อแบบวันหนึ่งมันราคาขึ้นนะครับ ก็ มันจะแพงเอามากๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรหรือ figure อะไร ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ